จุดพิจารณาเหรียญพระอาจารย์ฝั้นรุ่นแรก สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ขอเสนอกระทู้เหรียญอาจารย์ฝั้น อาจาโร รุ่นแรก พุทธศักราช 2507 เนื้ออัลปาก้า เหรียญอาจารย์ฝั้น อาจาโร รุ่นแรก สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2507 โดยนอ.เกษม เนื่องในงานยกเสาโบสถ์น้ำ วัดป่าอุดมสมพร ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ เหรียญอาจารย์ฝั้น อาจาโร รุ่นแรก มี 3 เนื้อ คือ เนื้อทองคำ อัลปาก้า และทองแดง แม่พิมพ์ด้านหน้า เป็นรูปเหมือนพระอาจารย์ฝั้นหันข้างครึ่งตัว ด้านล่างมีอักษรไทยว่า พระอาจารย์ฝั้น อาจาโร ส่วนแม่พิมพ์ด้านหลัง ด้านบนจารึกชื่อ วัดป่าถ้ำขาม สกลนคร ช่วงกลางคือ พระคาถา หัวใจพญานกยูงทอง ส่วนด้านล่างระบุรุ่น รุ่นแรกศิษย์กองทัพอากาศ สร้างถวาย จุดสังเกตด้านหน้า 1 ในร่องจมูกมีขีด คมๆสองเส้น 2 มีเส้นแตกบางๆ เป็นรูปตัว A 3 เม็ดผมจะคมชัดมาก 4 ข้าง มีเส้นแตก จุดสังเกตด้านหลัง 1 มีมอม้ารางๆ เกิดจากการแกะบล็อกพลาด 2 ใต้อักขระ เส้นแตกคมๆ 3 หัว นะ ไม่กลม 4 ขอบเหรียญมีรอยกลึง เป็นทุกเหรียญ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นที่นิยมสูงสุด คือเหรียญรุ่นแรกปี 2507 สร้างโดยคณะศิษย์ทหารอากาศ อันมีนอ.เกษม เป็นผู้ดำเนินการ เหรียญรุ่นนี้มีเนื้ออัลปาก้าจำนวนสร้าง 219 เหรียญ ซึ่งปรากฏตัวเลขนี้อยู่ที่ขอบล่างของหลังเหรียญ นอกจากนี้ยังมีเหรียญเนื้อทองคำ3เหรียญ และเนื้อทองแดงลองพิมพ์ ประมาณ 10 เหรียญ ความพิเศษของเหรียญพระอาจารย์ฝั้น ทุกรุ่นที่มีการจัดสร้างขึ้นนั่นก็คือ ไม่มีการเปิดให้สั่งจองหรือเช่าบูชาแต่อย่างใด ผู้สร้างถวายจะลงขันกันในหมู่คณะ แล้วรับส่วนแบ่งของตนไปตามแต่จะตกลงกัน โดยเหรียญจำนวนหนึ่งถวายให้พระอาจารย์ฝั้นแจกฟรีแก่ชาวบ้าน หรือผู้ที่ไปกราบไหว้ท่าน โดยที่ทางวัดก็ไม่มีตู้จำหน่ายเหรียญแต่อย่างใด ผู้ที่ได้รับเหรียญส่วนใหญ่ก็คือ ชาวบ้านที่ไปช่วยทำงานวัด โดยเฉพาะงานก่อสร้าง ซึ่งไม่มีค่าแรงแต่อย่างใด เป็นจิตอาสาอย่างแท้จริง พอตกตอนเย็นพระอาจารย์ฝั้นจะนำเหรียญของท่านมาแจกจ่ายแก่ชาวบ้านเหล่านั้น เป็นประจำทุกวัน คนที่ได้รับเหรียญบ่อยๆ ก็แจกต่อให้พรรคพวกเพื่อนฝูง ในขณะเดียวกันเซียนพระท้องถิ่นก็มักจะไปขอเช่าต่อมาอีกทอดหนึ่ง จนเกิดการซื้อขายขึ้นมาในภายหลัง และเป็นที่นิยมกันทั่วไป เพราะเหรียญของท่านมีประสบการณ์ในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านแคล้วคลาดปลอดภัย และเมตตามหานิยม จนเป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างขวาง เป็นที่นิยมและแสวงหาอย่างสูงในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ และหายากยิ่งในปัจจุบัน ค่าความนิยมของวัตถุมงคลของอาจารย์ฝั้นนั้นมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักแสน ตามอายุการจัดสร้าง ความโดดเด่นของรูปแบบ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นในเวลานี้ของปลอมมีออกมาก็ไม่น้อยฝีมือก็สวยด้วย สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฝั้นท่านใดมีวาสนาลองอธิษฐาน บูชาขึ้นคอดีนักแล ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ